การมีอารมณ์ดีนั้นเป็นเรื่องยอดเยี่ยม และภาษาส่วนใหญ่มีถ้อยคำมากมาย เพื่อใช้บรรยายถึงประสบการณ์ทำนองนั้น เช่น ความสุข ความร่าเริง ความชื่นชมยินดี เป็นต้น เช่นเดียวกับภาษาของพระคัมภีร์ ในภาษาฮีบรูโบราณของพระคัมภีร์ก็มีหลายๆคำ เช่น คำว่าซิมคา แซซัน หรือกิล ในภาษากรีกของพันธสัญญาใหม่ ก็มีคำว่าคารา ยูโฟรซีน หรืออากาเลียซิส แต่ละคำมีรายละเอียดที่ต่างกันไป แต่โดยพื้นฐานแล้วทั้งหมดกล่าวถึงความรู้สึกชื่นชมยินดี หรือมีความสุขสิ่งที่ทำให้คำซึ่งเกี่ยวกับความชื่นชมยินดีในพระคัมภีร์น่าสนใจก็คือ ลักษณะของสิ่งที่นำความสุขมา และการที่ความชื่นชมยินดีเป็นแนวคิดสำคัญ ซึ่งปรากฏตลอดเรื่องราวของพระคัมภีร์ทั้งเล่ม ให้เรามาเริ่มต้นจากแหล่งแห่งความชื่นชมยินดีกันก่อน ในหน้าแรกของพระคัมภีร์ พระเจ้าตรัสว่าโลกนี้ดียิ่งนัก ดังนั้นโดยธรรมชาติแล้ว มนุษย์สามารถพบความชื่นชมยินดีได้ในสิ่งสวยงาม ในสิ่งดีต่างๆในชีวิต เช่น ในฝูงแกะที่ค่อยๆเติบโตหรือในการเก็บเกี่ยวผลผลิตอย่างมากมายในสวน ผู้เขียนสดุดีบทที่หนึ่งร้อยสี่กล่าวว่าเหล้าองุ่นที่ดีนั้นเป็นของประทานจากพระเจ้า ซึ่งนำความชื่นชมยินดีมายังจิตใจของผู้คน ผู้คนพบความชื่นชมยินดีในงานแต่งงาน หรือในบรรดาบุตรของพวกเขา แม้แต่สุภาษิตฮีบรูก็เปรียบเทียบความชื่นชมยินดีที่น้ำหอมนำมาสู่จมูกของคุณ กับความชื่นชมยินดีที่เพื่อนสนิทนำมาสู่หัวใจของคุณ แต่ถึงอย่างนั้นประวัติศาสตร์ของมนุษยชาติก็ไม่ได้เต็มไปด้วยความชื่นชมยินดีเรื่องราวในพระคัมภีร์แสดงให้เห็นว่าเราดำเนินชีวิตอยู่ในโลกที่เสื่อมทราม เต็มไปด้วยความเห็นแก่ตัวของพวกเราเอง เต็มไปด้วยความตายและการสูญเสีย และนี่เองที่ซึ่งความเชื่อในพระคัมภีร์ได้มอบมุมมองที่แตกต่างเกี่ยวกับความชื่นชมยินดีให้กับเรา นี่เป็นทัศนคติที่ประชากรของพระเจ้ารับเอามา ไม่ใช่เพราะสถานการณ์ดูดีมีสุข แต่เพราะพวกเขาหวังใจในความรักและพระสัญญาของพระเจ้า เช่นเมื่อชาวอิสราเอลกำลังทนทุกข์จากการเป็นทาสในอียิปต์พระเจ้าก็ยกโมเสสขึ้นเพื่อนำพวกเขาไปสู่อิสรภาพ และสิ่งแรกที่ชาวอิสราเอลทำคือการร้องเพลงด้วยความชื่นชมยินดี แม้ว่าพวกเขาจะอยู่กลางทะเลทราย อ่อนแอ และแผ่นดินแห่งพันธสัญญาก็อยู่ไกลออกไป แต่พวกเขาก็ยังชื่นชมยินดีอยู่ หลังจากนั้นบรรดาผู้แต่งกวีในพระคัมภีร์ก็มองย้อนกลับมายังเรื่องนี้ และพวกเขาก็ระลึกได้ว่า พระองค์ทรงนำประชากรของพระองค์ออกมาด้วยความชื่นบาน นำผู้ที่พระองค์ทรงเลือกสรรออกมาด้วยเสียงโห่ร้องยินดีความชื่นชมยินดีในถิ่นทุรกันดารนี้เองคือจุดเปลี่ยนชีวิต เป็นวิถีที่บอกว่าความชื่นชมยินดีของประชากรของพระเจ้านั้นไม่ได้ขึ้นกับปัญหาของตน แต่ขึ้นกับจุดหมายปลายทางในอนาคต แนวคิดนี้ปรากฏอีกภายหลัง เมื่ออิสราเอลทนทุกข์เพราะอาณาจักรต่างชาติกดขี่ข่มเหง ผู้เผยพระวจนะอิสยาห์รอคอยวันที่พระเจ้าจะยกผู้ที่จะปลดปล่อยคนใหม่ขึ้นมา เหมือนกับโมเสส นั่นคือเวลาที่ผู้ที่องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงไถ่ไว้จะกลับมาพวกเขาจะเดินร้องเพลงเข้าซิโยน มีความชื่นชมยินดีนิรันดร์เป็นมงกุฎประดับศีรษะ พวกเขาจะได้รับความยินดีและความเปรมปรี ในขณะที่ชาวอิสราเอลกำลังรอคอย พวกเขาก็เลือกความชื่นชมยินดี เพราะคาดหวังถึงการปลดปล่อยสู่อิสรภาพที่จะมาในอนาคต นั่นเป็นเหตุว่าทำไมเมื่อพระเยซูชาวนาซาเรตบังเกิดนั้น จึงถูกประกาศว่าเป็นข่าวดีอันเป็นความเปรมปรีใหญ่หลวง เราได้ฟังว่าพระเยซูเองชื่นชมยินดีและขอบคุณพระเจ้าพระบิดาของพระองค์ เมื่อทรงเริ่มประกาศถึงอาณาจักรของพระเจ้า พระองค์ยังสอนเหล่าสาวกของพระองค์ถึงความชื่นชมยินดีอย่างเดียวกันในถิ่นทุรกันดารที่พระองค์กล่าวว่าเมื่อคนทั้งหลายสบประมาทข่มเหงและใส่ร้ายป้ายสีท่านเพราะเราจงชื่นชมยินดีเถิดเพราะบำเหน็จของท่านในสวรรค์ยิ่งใหญ่นัก หลังจากการตายและการเป็นขึ้นจากตายของพระเยซู พระองค์ก็แต่งตั้งสาวกของพระองค์ให้ออกไปประกาศข่าวดีว่า พระองค์คือกษัตริย์ผู้เป็นขึ้นจากตายที่จะปกครองโลก เมื่อพวกเขาทำเช่นนั้น ชุมชนคริสเตียนยุคแรกก็โด่งดังในฐานะผู้คนที่เปี่ยมด้วยความชื่นชมยินดี แม้กระทั่งในเวลาที่พวกเขาถูกข่มเหงก็ตาม เช่น เมื่ออัครทูตเปาโลต้องถูกขังในคุกโรมอันโสโครก เขาก็สามารถกล่าวได้ว่า เขาเลือกความชื่นชมยินดี ถึงแม้จะต้องถูกประหารก็ตาม เขาเรียกสิ่งนี้ว่าความชื่นชมยินดีในความเชื่อ หรือความชื่นชมยินดีในองค์พระผู้เป็นเจ้า เขาเชื่อว่าสิ่งนี้เป็นของประทานจากพระวิญญาณของพระเจ้า เป็นสัญลักษณ์ว่าการทรงสถิตของพระเยซูอยู่กับเรา ทำให้เกิดความหวังท่ามกลางความยากลำบาก และเมื่อเราเชื่อว่าความรักของพระเยซูเอาชนะความตายแล้ว ความชื่นชมยินดีก็กลายเป็นสิ่งสมเหตุสมผลท่ามกลางสถานการณ์อันดำมืด นี่ไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องเมินเฉยหรือกดความเศร้าเอาไว้ นั่นไม่ใช่เรื่องที่ดีและไม่จำเป็น หลายครั้งเปาโลแสดงความทุกข์เกี่ยวกับการสูญเสียคนที่เขารัก การสูญเสียเพื่อน หรือการสูญเสียอิสรภาพของตน เขาเรียกสิ่งนี้ว่าการทุกโศกแต่ก็ยังชื่นชมยินดี เมื่อเขาตระหนักถึงความเจ็บปวดของตน เขาก็เลือกที่จะเชื่อพระเยซูว่าการสูญเสียของเขาไม่ใช่จุดสิ้นสุด นี่แตกต่างอย่างมากจากคำแนะนำที่บอกให้ซ่อนน้ำตาไว้ใต้รอยยิ้ม ความชื่นชมยินดีของคริสเตียนคือการตัดสินใจอย่างแน่วแน่ด้วยความเชื่อและความหวังในฤทธิอำนาจแห่งชีวิตและความรักของพระเยซู และนั่นคือความชื่นชมยินดีในพระคัมภีร์